ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมสัปปรดสีกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจ ก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
สัปปรดสีก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ดูแลง่ายถึงจะเจริญเติบโตช้าแต่ก็ทนแล้งได้ดีนะครับ และยังขายได้ราคาดีอีกด้วย ลักษณะของสัปปรดสีก็เนี่ยครับ มีใบเป็นกลีบแข็งๆ บนใบมีลวดลายสีสันสวยงามแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ชนิดนะครับ
เวลาออกดอกนะครับ ก็จะมีช่อดอกยาวสูงขึ้นมานะครับ สามารถอยู่ได้นานหลายสัปดาห์เลยทีเดียว
การขยายพันธุ์ก็ง่ายครับ ตัดหน่อที่งอกออกมาข้างๆลำต้น ตัดให้ถึงโคนเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ให้แผลแห้ง หรือจะทาปูนแดงด้วยก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาไปปลูกลงดินหรือใส่ในกระถางที่เราต้องการ หรือจะปลูกด้วยวิธีการเพาะเมล็ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และยังมีประโยชน์ในการล้างสารพิษด้วยนะครับ ถึงจะไม่มากแต่จุดเด่นของสัปปรดสีก็คือเป็นพืชที่คายออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืนนั่นเองครับ ก็เป็นพืชที่สามารถปลูกไว้ในห้องนอนได้ด้วยเหมือนกันครับ
แต่ถ้าต้องการให้มีสีสันสวยสดใสก็ควรที่จะให้โดนแดดมากๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สักนิดก็ยังดี หรือถ้าชอบหรือถ้าไม่ชอบก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ